สวัสดีครับ โลจาภาษาเกษตรวันเสาร์ ที่2 กรกฎาคม 2559 เวลาประมาณ 14:20 น.สถานที่ไทยทำรายการสวนบางนาเป็นไกลๆสวนไพวันนังโดนผมอยู่กับนักศึกษาฝึกงานอยู่กับสุนิสาคำตาเพชรจะเฝ้าใจเย็นได้สวัสดีแท้ <laughs> อันนี้สมโชคกันดิษ เมื่อเว่าเรื่องการเสียบยอดมะขาม ที่เห็นอยู่นี่คือมะขามมีมะขามเปรี้ยวยักษ์และก็มะขามแดง มะขามนี่ขยายพันธุ์ด้วยการทาบกิ่งสมัยก่อนใช้วิธีการทาบกิ่ง ต่อมาก็มีผู้ คิดค้นว่าที่จริงอ่ะ มะขามน่ะ เสียบยอดก็ได้การเสียบยอดมีอยู่สองอย่างการฝานบวบ และก็การพาลงตรงกลางแบบเสียบริม ต่อมาก็เลยเป็นนิยมแบบนี้ แต่ว่าแบบของผมนี่บ่ได้ใส่บ่ได้บางอันก็ใส่เทปถ้าต้นใหญ่แบบนี้สิใส่เทปพันเอาถ้าต้นน้อยแบบนี้สิใส่แบบเสียบริมเอา อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์เด้ การขยายพันธุ์โดยการทาบกิ่งมันเฮ็ดงานยากมื้อเช้านี่ลองเฮ็ดเบิ่งกับนักศึกษา ปรากฏว่ามันกึกกึกกักกัก เฮ็ด เครื่องมือได้ผู้ละ4ต้น4ต้นล่องฝีมือไว้ซะก่อนบ่แม่นเฮ็ดสิเฮ็ดอีหลีก็ได้หลายกว่านั้นย่านมันตายก่อนมันเฮ็ดยากก็เลยเอาข้าสั้นก็เอาแบบมาเอาแบบเสียบยอดแล้วกันเพราะว่าจังไดมันก็ติดมันน่าสิติดง่ายก็บัก นาวอีกนะ จังต้นนี้เฮ็ดคือกันนะเนี่ยเอาต้นนี้เนาะ เอาผมสิสาธิตต้นนี้ได้บักขาม เนี่ยเอาไป เตรียมอุปกรณ์นะที่ตัดนี่นิดนึง ตัดนี่ออกหน่อย ได้ต้นนี้มา เขาไปใกล้ๆใส่เอาหลอดนี้ได้ป่ะนี่ หลอดนี้ได้เนาะอาจารย์จิพา เครื่องนี่แหละครับ ระวังมือ มีดอ่ะคัตเตอร์ บ่เข้าไผออกไผพาลงไปคือพาคือบักนาวพาคือบักนาวพาลงไปอันนี้สิพาง่ายกว่าบักนาวเด้มันบักขามเฮ็ดง่ายกว่าบักนาวเนื่องจากว่าบ่มีหนาม อันนี้หลอดใส่หลอดเอาอันนี้แต่ว่านี่สิพันพอมันกินไงมันใส่หลอดพอได้พาลงไปเครื่องนึง หลังจากพาแล้วอันนี้อันไม่เฮ็ดริมนี่ เฮ็ดคือกันอันนี้เหลาง่ายก็บ่มีหนามพร้อมนี่ บ่เคยเหลาเทียเดียวได้จักเทีย เสียงอีหยังเนาะ เสียงในฟิล์มที่มันหัน จังซี่แหละ ว่ามันเสียงจาม เสียบลงไปเนี่ยง่ายๆครับเอาด้านไหนด้านหนึ่งมันชิดกันเอาด้านนี้มันชิดกันนี่ นะนี่เอาซ้ำนี่นี่เสียบลงไปนี่ เสียบลงไปเนี่ยไหลมันแตกหลอดมันบดี พอแล้วนี่ซ้ำนี่นี่ มะขามแดงอันนี้ขายต้นเอาราคาถูกสุดดอกต้นละ300 บาท อันนี้มะขามแดงมะขามแดงมะขามโบราณเนื้อมันที่เป็นสีแดงสีแดงเลือดเป็นมะขามโบราณมะขามหายาก สมัยก่อนผมซื้อมาต้นละ1,500 บาท คนที่ซื้อได้หนึ่งต้องมีความชอบเป็นการส่วนตัวสองต้องมีความบ้าพอสมควรสามต้องมีเงินถ้าท่านซื้อมาได้แขกมากก็ว่าซื้อดอกขอจ้อย ขอก็บ่ให้คือเก่าเพราะว่าเฮ็ดป้ายเขียนป้ายไว้บักใหญ่เลยอันนี้ถ้ามันเป็นต้นแกนมันสิมีปัญหาเรื่องการพา บักกูดคือกันเด้นี่เขาต้องใช้วิธีตอกเอา ต้องเอาสี่ เอาสามบ่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องเอาสี่ พอให้มันลึกจักหน่อยอ่ะอันนี้เข้ามาเบิ่งเหลาวิธีเหลา นะ เหลาง่ายอยู่ ก็บ่ได้อีกคือเก่าหั่นล่ะ หาทางนั่นได้แล้ว เอาเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาอย่างน้อยอันนี้ผมสิพันเอา เพราะมันหลอดบ่ได้ มีหลอดบ่ไว้บ่มีเนาะ หลอดใหญ่มีบ่ครับบ่มี
มีแต่มันใหญ่เกินไป
มีแต่มันใหญ่เกินไปแล้วที่นี่เป็นหยังผมค่อยบ่อยากใส่หลอดบ่อยากพันคือพันน่ะมันยาก วิธีพันน่ะมันยากไง เสียเวลาทำมาหากิน พันก็ได้อยู่ถามว่าได้บ่ได้เนี่ย เฮาเวลาพันเนี่ยเสียบหลอดนี่ยังผมเสียบเมื่อกี้เนี่ย เสียบแป๊บเดียวนี่เอาทั้งไหนทั้งหนึ่งมันชิดกันนี่เอาทั้งนี้มันชิดกันมันบ่ใกล้ๆ เสร็จจากนั้นเอาไปเตรียมถุงลูกเดี๋ยวผมจะให้เนี่ย เจ้าหน้าที่ ให้นักศึกษาผม เตรียมถุง จะเอานี่ไปเข้าถุง มึงจะไปเข้าถุงไว้ยังไง บักนาวก็เฮ็ดเลย เฮ็ดบักนาวเฮ็ด โอ้เฮ็ดหลายอย่าง พอแค่นี้ล่ะ ต้องเอาน้ำใส่จักหน่อย อันนี้ยกไปเลยลูกยกไปเลยยกไปเลยช่วยกันยกไปเลย หลังจากได้แบบนี้แล้วนะหลังจากเฮ็ดพันแบบนี้เราหดน้ำนี่ได้หดน้ำให้เปียก พอหดน้ำให้เปียกให้ชุ่มมันละให้ชุ่มแล้วเขาก็เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงยังไงเอาเบิ้ง เอาใส่ถุง ที่ต่างว่าสมมติว่าเอาใส่ถุงสี่ห้าต้นนั่นละสี่ต้นนั่นละเอาใส่ถุงใส่ถุงแล้ว สมมติได้สมมติว่าหดน้ำแล้วใส่ถุงใส่ถุงเอาเฮ็ดไหนต่อเอาขึ้น แล้วมัดปากให้แน่นมัดปากเอาใส่ก้อนมาทั้งพี่ สิเห็นบักเนี่ย บักนาวที่เฮ็ดไว้หลายๆเห็นบ่ เนี่ยบักนาวที่เฮ็ดไว้หลายๆเฮ็ดคือกันเอาไว้อยู่ประมาณเดือนนึงก็ติดแล้ว นี่เป็นการขยายพันธุ์แบบที่สะดวกที่สุดแบบที่ประหยัดที่สุดเอานั่งลงนั่งศึกษา เว้าอีกต่ออีกนิดนึงถ้าเข้าไปทาบกิ่งเนี่ยเข้าสิใส่มันสิหอยอนต้นเอ็นเตียนมันเฮ็ดยากกิ่งมะขามกิ่งมันกิ่งอ่อน มะขามนอกจากแบบนี้แล้วเฮ็ดแบบบักนาวก็ได้เอากิ่งซ้ำนี่ ถ้าได้ซ้ำนี่ไปเอาไปเสียบกับมะขามที่เขาปลูกไว้อายุ1 ปีหรือ2 ปีแล้วเสียบไว้ทั้งข้างเฮ็ดคือกัน กรณีเดียวกันกับบักม่วงกรณีเดียวกันกับบักนาวเฮ็ดได้คือกัน สะเดาดำก็ได้เฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดในการขนย้ายประหยัดในการ ที่เขาสิขายต้นพันธุ์ขยายต้นพันธุ์มันสิได้หลายกว่ากัน นะเอาที่เฮ็ดอีกต้นนึงเอาต้นเดียวอีกต้นเดียวเอามาเบิ่งอีกต้นเดียวต้นเดียว ไหนๆก็เฮ็ดแล้ว นะพาลุง เตรียมยอดให้อาจารย์ไว้ เอายอดต้องเอาท่อๆกันนี่
ยอดโทโท
ยอดท่อๆเตรียมเอาอีกรอบนึงอันนี้สิเอาแบบ
ยอดนี่บ่ครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวนะ เนี่ยหลอดใส่ง่ายเบิ่งได้ อันนี้ตัดออกก็ได้นี่ นะ นี่นะ นะบอกแล้วโอ้โห เอาอันนี้สองเฮ็ดรอบเดียวได้เลยนี่หนึ่งสองรอบเดียวได้บ่กล้าเล้าอีกดอกเดี๋ยวมันนี่ เอา เสียบลงไป เสียบลงไปนี่พอดีนี่บัดนี้เขาก็จับเอามือจับมันสิ ตอนเสียบมันสิก็ได้นี่เสียบมันสิก็ได้แต่ว่ายันบ่แน่นพ่อ แน่นละครับเนี่ยซับนี่ ต้นละ300ถ้ามะขามเปรี้ยวเนี่ยขายอยู่60 บาท ตอนนี้ตอมะขามนี่ซื้อมาแต่กลางดงปากช่องเด้อ ต้นละ4 บาทไปหาซื้อเอาอยู่กลางดงอยู่ปากซอง อยู่ใกล้คางปั๊มแก๊สน่ะ ไม่ต้องโทรมาถามผมผมไม่ได้ขาย มื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อน และก็สุนิสาคำตาเพชร สมโชคกันดิษขอบคุณครับสวัสดีครับ